มาเที่ยวงานวัดค่ะ ตรงหน้าประตูทางเข้าวัดก็ มีขายดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้าง มาได้หรอ
อยู่แต่ข้างหมอลำมันนั่ง
เนี่ยมีการขายดอกไม้ ดอกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธาเราค่ะ แต่ส่วนมากก็ไม่น่าจะต่ำกว่า20เป็นการทำบุญกับที่วัดอ่ะ หาเงินเข้าวัด เนี่ย ใจก็จะใส่บาตรไว้ คนมาที่งานก็ <laughs> มองกันเราถ่ายคลิป ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ บางคนมาแต่เช้าก็กลับไปแล้ว กำลังจะกลับก็มี ตรงประตูทางเข้าวัดก็จะเปิดเพลงเต้นไปด้วยค่ะ สนุกสนาน จำไม่ได้ว่า ทำบุญ บุญประจำปี ครั้งนี้ หา ปัจจัยสร้างอะไรนะ ห้องน้ำหรืออะไรเนี่ยค่ะ อยู่ที่ใบอนุโมทนาบุญจำไม่ได้อะ ไม่ได้มาวัดนี้นานแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานวัดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวระวังรถสักนิดนึง รถเข้ารถออกเยอะ จะมีการขายของงานวัดของเรา เนี่ยหมอนเนี่ยก็เอามาทำบุญนะ กลางวันจะมีหมอลำซิ่ง ส่วนกลางคืนก็มีรำวงย้อนยุคอ่ะ หลบรถกัน ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีอะ เด้งดึงจะเด้งดึงแล้ว จริงๆยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย เขาให้ผู้ใหญ่ขึ้นไหม จะลองเล่นดูสักวันนะ เจอคนรู้จัก เจอคนบ้านเดียวกัน เจอญาติพี่น้อง หลายคนเลยอ่ะ นี่ระบายสี
บ้านจะกระลังโตตกตั้มบ้านตกกระเซินติดบนมาแถวขับมาละกูละพยายามพยายามโอ้ยพยายามพยายามละโอ้ยพยายามมาดับตัวกับอะไรอาพอนว่องไปหน้ามาดีดีว่องไปหน้ามาดีดีเฮ้ยมอนี่มีหอดตัว
น่าดูหมอลำซิ่ง โอ้โห ดาวเขาวงเราอยู่ตรงนี้เอง
ผู้บาละบาลินพอไปปากนางมันกระทรงหลานปาปูปูละหุ่นละเป็นละกะดือตาตุกะว่าปูปาลานดีนี่ละกะบามาเดียวดีตามมา
ตัวตึง เขาวงของเราไม่พลาดสักงานน่ะ อยู่หน้าเวทีตลอด
กะดีไอ้โยละกูรังมาดือมาดือวอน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 ผู้สั่งกะละแม่ใจยอดตกออกกะละแม่ใส่กัน
เข้าได้ทุกระดับชั้นนะคะเนี่ย
นี่ละลายเอ้ยคนมาคนเล่านี่นะยังบ่ทอหนาที่ดี
ตัวตึงเขาวง
เดียดยังบ่ทอเดียดหาคนตายบายยังจังบ่ทอบายนุ่มคุ้มยังจังบ่ทอคุ้มดาบหยาบยังบ่ทอหยาบกิเลสตัณหาล่ายังก็บ่ทอล่าดีเกียดยังก็บ่ทอเกียดแดน แดนยังก็บ่ทอแดนขายแดนค้าบ้ายังก็บ่ทอบ้ากามยามยังก็บ่ทอยามเห็นเมียเขา
วันนี้อากาศร้อนมาก
ตั้งแต่รับมานี่3-4 ปีเราบ่เคยเห็นเมียเขาจักเทีย
แดดไม่แรงแต่ว่าแดดร้อนมากเลย
ส่วนมากพี่แต่เมียเขาเล่นบ่บาปหรอกมันดีอยู่รอบมึงแล้วแม่นบ่อาจารย์มือกอง นี่เราเพิ่นว่ายามยังบ่ทอยามเล่นเมียเขาเงายังบ่ทอเงาพระโคโสยังบ่ทอโสยังเฮ็ดยังสร้างงางยังบ่ทองางครับพี่ดียังบ่ทอดีเอาเมียน้อยน้อยหลายก็บ่ดีมาตายเร็ว
ไว้ไปดูสอยดาวกันไหม มีสอยดาวหรือเปล่าไม่รู้
ก็สิว่าน้อยหลายบ่ดีมาตายเร็วพยาบาลบ้านข่อยขายหน้าได้50 ล้าน มาแต่งเอาสาวคนงามๆคือจังสาวอภิญญาเลยล่ะ ก่อนสินอนก็เลยข้ามเบิ่งไล่ของเมียข้ามเบิ่งก็เลยถามว่าอาเป็นมันไล่ผู้ใดว่าซั่นไม่
อันนี้ เป็นโรงทานหรือเปล่า ส้มตำอ่ะ
คนนี่ตกใจเบิดไว้ว่าเป็นไฟไหม้นะ เฮ้ยนี่ประกาศกันเป็นมาเป็นไฟไหม้
น้ำแดง
น้อยหลายกับว่าดีคนว่าขายหน้าได้ 50 ล้านมาแต่งเอาแม่น้อยก่อนสินอนข้ามเบิ่งไล่
ร้อนๆอย่างนี้น่าสนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมา
ข้ามเบิ่งก็เลยถามว่าไล่นี่แม่นไล่ผู้ใดผู้เมียเขาเลยตอบว่าไล่พี่บาทตลอด
ต่อคิว หอมส้มตำมากเลย
ดีใจขึ้นละผู้เฒ่าได้เมีย70 ปีเนาะแม่เนาะได้เมียสาวสำรอย สักทีมาบับแต่ว่าได้ข้ามเบิ่งนมบ่เนี่ย
นี่ ส้มตำเก็บมาสดๆเลย
อันนี้แม่นนมผู้ใดว่าซั่น
ลูกใหญ่มาก
ผู้เมียก็เลยตอบว่าอันนี้ก็นมพี่สั่นมาแล้วว่าซั่นเด้ดีใจหลายข้างสักคืนสักคืนข้ามเบิ่งผลผลมองนี่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่
เรามาทั้ง ครัวกันเลยทีเดียว
พอแต่ข้ามเบิ่งแล้วอันผลผลจะมีนะของไผ่ว่าซั่น ผลผลจะมีของพี่สั่นมาเนาะ ตั้งตายไปเลยบ่ได้สีแตกเราละซองเศร้านี่อาได้เพิ่นว่าน้อยหลายมันบ่ดีเพิ่นว่างานหยังกับบ่ดีเอาแม่น้อยพ่อหยังบ่ทอปล่อยบักสิลมสิตาย
คนละแผนก ใช่ คนสับมะละกอก็สับไปอ่ะ คนที่ปอกมะละกอก็ปอกไป
บัดนี้เพิ่นว่าจังสี่ล่ะเอ้ย
คนมีหน้าที่ตำก็ตำไป
บายไหเอ้ย บ่ทอบาย บ่ทอบา
ใส่มะกอกด้วย
ย
ครบเครื่องเลย
แย่
มีมะกอกมะนาวมะเขือเทศ
มันเป็นมาตั้งแต่เต่า เต่าว่าสมผู้เฒ่าคันบายแม่จากคอยอ่อน มาถวายสัตว์ตัวพอประมาณนี้โอ้ โอ้ โอ้ย แต่ว่าบายบายแล้วให้ล้างมือแล้วเด้อกับพ่อท่านมันจะผลลง จะบอกลูกหัวแล้วให้ล้างมือสักก่อนแต่พ่อท่านมันที่ผลลงยึดโสมันแห้งอยู่ดิอิติปิโสมาเนี่ย เอามา เอาเด้อมาดีละพอเอาเด้อมาดีละแม่เป็นจังสันคุณพอสัตตาพันละนะกะรอละเป็นก่อนเป็นก่อนต่อถึงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงพ่อพ่อกะรอฟังผักไทย ผักไทยเราเป็นพี่น้องพี่น้องฟังมันก่อนดีมันจังสันละกะพ่อมาเท่าสมเด้อแม่คดีบ่ดีบ่ดีมาฟังลำมันดีคดีบ่ได้กะซักกะฟังได้ฟังได้กะฟังเอาเด้อบ่เอาเด้อแม่มาดีบ่ดี หาสิ่งที่ดีแท้สับใสโม่พื้นได้แต่ละไง บ้าและกระสบจังหวัดเรือเจอเรือแม่มันอยากน่าเสียทางเสียห้องนี้มาคนซื่อๆบ่อายกาไอ้ละกะไปละดำสางคนซื่อๆบ่แม่นเสือนอนเอาแม่นสักนอนเอาแม่นสาง แต่บ่เห็นหน้าแฟนจากวันแก่เลยไปอุดรธานี หาพ่อแม่นบอก แม่แต่ว่าคือผัวกับเมียบ่แต่งโลเข้ากันก็สีเสียงคือกันบ่
นี่
แต่ว่าบ่เอาดอกไปสร้างมันแหล่โพด
เศรษฐีสนุกอ่ะ
อะไรก็บอกไปเปลี่ยนสูตรสีเหลืองไม่มันคือหมู
ทำบุญตรงนี้ค่ะ งบสร้างศาลาหอฉัน
ล่ำอยู่ในวัดก็ต้องใช้สีเหลืองล่ำตัว
ทำบุญแล้วแต่ศรัทธา
ปกติมาก็ไปเปลี่ยนรถสีเหลืองเข้ามาล่ำอยู่ในวัดเนี่ย
นี่คงจะเป็นการแลกตังค์ไง
เอ้ยขอซ่อนเนี่ยพวกควันหอนพวกเป็นอยู่เนี่ย ไม่อยากจะไปเป็นแม่พันธุ์เลยเนาะอยากเห็นหน้าลูกมันเด้สิมีหน้าแม่บ่เนาะ
ตักแล้ว รู้ว่าตักหรือยัง
เอาไปอาจารย์เอ้ย
เดินไปดูข้างในกัน
ไว้หาบอลลงกระลับรับยังเลยก็ละบัด
ไม่ได้มาวัดนี้นานมากแล้วไม่รู้กี่ปีอะ น่าจะไม่ต่ำกว่า10นะเนี่ย โอ้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสอยดาวอะ สอยดาว จะหมดแล้วมั้ง เหลือน้อยแล้ว มาดูต่ออ่ะพอดีโทรศัพท์ร้อนตัดไปเลย
มีแหวนพันล่ำในขวาก่อนจะเริ่ม มือนั่น แต่ละคนนั่น <laughs> วันนี้พัดลมเนี่ยยังจะเขินนี่นะเบิ่งเด้อ ผ้าห่มจัก ผืน <laughs> กำลังเฮ็ด
สนองคุณ
เดี๋ยวเราจะ
แก่พราหมณ์ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่
เข้าไปดูข้างในกันนะ
อยู่มาวันหนึ่งโคนันตีพิสารได้บอกแก่พราหมณ์นั้น ว่า ให้ไปพนันกับเศรษฐี โดยการวางเงิน1,000พราหมณ์ก็ได้ทำตามคำสั่ง ครั้นได้เวลาเข้าก็บรรจุเกวียน100
ตรงนี้เป็นที่ตั้งกองบุญนะ
เล่ม ตาม ด้วยกรวดทรายผูกติดต่อกันโดยลำดับแล้วจูงโคนันตีพิสาร
กองบุญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
ไปอาบน้ำแล้วเอาพวงมาลัยมาปกคอ
ญาติพี่น้องของเราที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
เสด็จแล้วก็ไปเยี่ยมโดยเกวียนยกประตักขึ้นทำกลางเหมือนจะแทงพร้อมกับขู่คำศัพท์ด้วยคำหยาบว่าเฮ้ยโคโกงเองจงลากเกวียนออกไปจากที่นี้โดยเร็ว ฝ่ายโคนันติพิสารได้ฟังคำเช่นนั้นก็รู้สึกเลือดดานใจว่า พราหมณ์คนนี้เรียกเราผู้
คนเฒ่าคนแก่ก็
ไม่โกงว่าเป็นโคโกง
จะนั่งเฝ้ากองบุญนะ แล้วก็รอคนมา
ดังนี้หาสมควรหรือไม่ก็สิ้นกำลังใจ
ร่วมอนุโมทนาบุญนะ
ยืนนิ่งไม่ยอมกล่าวเดินแม้ว่า พราหมณ์จะออกแต่ ซบเศร้าอยู่อย่างค่ำเมื่อโคนันตีพิสารกลับข้าแต่ท่านพราหมณ์ นับ ทำไมท่าน
เราไปชมข้างในกัน
เรียกข้าพเจ้าว่า เป็นโคโกงการที่ท่านแพ้การพนันแบบเช่นนั้นเพราะความผิดพลาดของท่านเอง ในคนที่ท่านข้าพเจ้า ถ้าท่านรู้สึกว่ามีความผิด
นี่เขาก็มาเอาของ
แล้ว จงกลับไปพนันกับเศรษฐี
เนี่ยโต๊ะนะ
นั้นด้วย ทรัพย์2,000 หลังจากข้าพเจ้าแต่กับ
อ๋อ โต๊ะ
อย่าได้พูดคำหยาบเลย พูดกับข้าพเจ้าเลยจะทำให้ท่าน ได้ดังใจ แล้วทำไปตามคำของโคนันติพิสารแล้วก็ไปพนันแก่เศรษฐีใหม่ คนเป็นคนดีนั้นเสียผลได้มาก
มีเต็นท์ไว้คอยบริการนะ น้ำดื่มกาแฟสำหรับญาติโยม น้ำดื่มน้ำปานะสำหรับ
ลงที่เอาจาก
พระสงฆ์อ่ะ
น้อยนี้ ถ้า
เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นดีกว่า ตรงโน้นน่าจะเป็นโรงครัวค่ะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวไป ทานข้าวกันนะ นี่ก็มาแล้วร่วมวงกินข้าว เดี๋ยวดูกับข้าวหน่อย กับข้าว น่าอร่อย ไป วันนี้ไม่รู้จะถ่ายได้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอากาศร้อน โทรศัพท์มันร้อนแล้วมันถ่ายไม่ได้อะ โน่นค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้อะ เดี๋ยวเราไปดู โรงครัวของที่วัดค่ะ ต่างจังหวัดนี่ดีนะคะจะมีโรงครัว มาก็คือไม่ต้อง ซื้อกับข้าว โรงครัวฟรีค่ะ อย่างส้มตำนี่ขาดไม่ได้ค่ะ โน่นเนี่ย คนทำก็ทำไป คนล้างจานก็ล้างจานไปอะ เสร็จแล้วก็ไว้ในหม้อ บริการตัวเองนะ พอทานเสร็จแล้วก็ เอาจานมาเก็บให้เขาค่ะ ส่วนเราจะ อยากจะล้างจานช่วย ทางวัดก็ดีนะคะ ได้บุญด้วย ถ้าเราไม่สะดวกก็เราก็ ทานเสร็จแล้วเราก็เอา ถ้วยจานมาเก็บ รวบรวมไว้ให้เขาอ่ะ ก็จะมีตะกร้าอยู่นะ ส่วนใหญ่อะ โอ้ดูกล้วยมาเป็นเครือเลยเนี่ย มีบริการหลายอย่างนะ โรงทานที่แบบ คนมีจิตศรัทธาเขามาทำก็ แล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมานะ คือเรา มาเที่ยวงานเนี่ย ไม่ต้องมีตังค์เยอะก็ได้นะ มีปัจจัยมาร่วมทำบุญนิดหน่อย หรือเราไม่มีเราก็มาเที่ยวค่ะ เนี่ยมาก็น้ำท่ามีไว้บริการฟรีค่ะ น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมพวกเนี้ย เยอะแยะค่ะ อิ่มค่ะ ไม่มีตังค์ก็เที่ยวงานได้ค่ะ ต่างจังหวัดเรา กาฬสินธุ์นะคะ อันนี้อีกอำเภอหนึ่ง อำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดูทางโน้นอีกนิดนึงเนาะแล้วค่อยมาทานข้าวกัน ว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงนี้ก็ ที่ทำบุญ ตักบาตร108
เพียงว่า
แล้วก็เสี่ยง ภาพพระมาลัย พระ ประจำวันเกิด เนี่ยเราอยากจะรู้ดวงเราปีนี้เป็นยังไงก็ ทำบุญหยอดตู้อะ แล้วก็จับฉลากแล้วได้เบอร์ไหนตรงกับ ภาพไหนก็จะมีคนแปลให้ค่ะ ว่า จะเป็นพระ เป็นคนแปลให้เราฟังค่ะ ว่าความหมายของแต่ละภาพ มันหมายความว่ายังไง แล้วก็จะมีฆราวาสด้วยอ่ะ คนที่เขามีความรู้ด้านนี้ค่ะ จะดีไม่ดีก็ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ดวงของเรา ก็เท่าที่ดูมา ก็ ค่อนข้างจะแม่นนะ ปีต่อปีอ่ะ เพราะปีหนึ่งเขาจะ อัญเชิญ เทพ เทวดาค่ะ ลงมา ก็ไม่งมงายนะคะ ก็คือ ก็เชื่อประมาณหนึ่งค่ะ แต่ดูเท่าที่ดูมานะ เคยดูมาก็คือ ค่อนข้างจะแม่นนะ ค่อนข้างจะตรงนะ เนี่ย ทางนั้นเป็นภาพประจำวันนี่เสียบพระมาลัยเนาะ ภาพพุทธประวัติ อ๋อ อยู่ตรงนี้เองเนี่ย เราก็ ศรัทธาเท่าไหร่แล้วก็ หยอดลงไปในตู้นี้ค่ะ แล้วก็จับฉลาก เนี่ย เอาขึ้นมาดู ตรงกับหมายเลขไหน เนี่ยเขาก็กำลังจะดูอะ ไหว้พระอธิษฐานก่อน เป็นการทำบุญร่วมกับที่วัดนะ เนี่ยเราดูนะ ไหว้พระแล้วอธิษฐาน เอาปัจจัยหยอด แล้วก็จับฉลาก เบิ่งน้ำแน่ ได้บ้านเลยครับเลย คือบังดู หมายเลขที่
28
28ดีหรือเปล่าดูคร่าวๆก่อน 28 28ดีหรือไม่ดี
26 27 28นี่นะ
ไหน นี่เหรอ ไม่ใช่นะ28อยู่ไหนไม่รู้
แม่นอยู่บ่ 26 27 28
บอก
29อ่ะ
อ๋อ นี่ไง
เอออันนี้ละ28
28 ดูดิ
ใช่เลย
พ
เพิ่นเว้าแล้วจากนั้น
ระยาภุชงค์สิ้น ทิฏฐิ อะไรอะ โอ้ภาษาบาลีหรือเปล่า เข้าเฝ้าพระพุทธองค์แสดงตนพุทธเป็นพุทธมามกะ
แล้วเราบอกใหญ่
พระมาลัยแจ้ง ข่าวนรกสวรรค์ ที่ท่านพบเห็นและรับสั่งมาแก่บรรดาญาติ ให้ละบาปตั้งใจทำบุญและ
ที่ 28
แผ่กุศลส่งไปให้
จ้า
20
เนี่ย
พญาผู้ทรงสิ้นทิฏฐิมานะ หมายถึงว่า พญาผู้ทรงนี่ ตอน ภาพ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเยอะเสด็จห้ามไปสวรรค์ ไปห้าม ศีรษะเพิ่น พญาภุชงค์ ห้ามศีรษะเพิ่นเพิ่นเลย มีทิฏฐิมานะ ทิฏฐิในภาษาบาลีแปลว่าความเห็น มานะแปลว่าสำคัญตัวเขาเรียกว่า ทิฏฐิมานะคือความเห็นตัวสำคัญตัว เกิดขึ้นบานี้ พระพุทธเจ้า ก็เลยให้พระโมคคัลลานะแสดงฤทธิ์เป็นงูใหญ่กว่าเราอันนี้คือเราเนี่ยพญาภุชงค์ แสดงใหญ่กว่าเราขั้นภูเขา กว่าของเราอันนี้พญาภุชงค์อันนี้อันเดียวกัน ใหญ่กว่าเราอีกพระโมคคัลลานะนี่เพิ่นเลิศทางฤทธิ์ มาแสดงฤทธิ์ใหญ่กว่าเราอีกเพิ่นก็เลยยอมแพ้พญาภุชงค์ ยอมแพ้ก็เลยสิ้นทิฏฐิมานะความสำคัญตัว ความเห็นสำคัญตัวนี่สิ้นไป ก็เลยมาเฮาเฝ้าพระพุทธเจ้าแสดงตนเป็นพุทธมามกะนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ก็เลยย่อ หมายถึงว่าภาพนี้นี่เฮานี่ บางครั้ง ก็คือเฮาคือมีดีแต่ว่ามันเบิดละมันเบิดกิเลสเบิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวของเฮาละความเห็นสำคัญตัวเนี่ยมันเริ่มจะหมดแล้ว หมายถึงว่าจะหมดมันหมดไปละ จะนับถือ พระพุทธเจ้า เริ่มที่อยากจะเข้าวัดฟังธรรมแน่แล้ว จะบำเพ็ญบุญแล้วจะบำเพ็ญบุญ
คำแปลก็ตามนี้นะคะ
31
อันนี้สักนิดนึงนะ
บานี้31ถึงวาระพระพุทธองค์หายตัว บานี้ตอนนั้นนี่ ท้าวพระกาพรหมนี่ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเจ้าของว่าโลกมันเทียงโลกของเราพระกาพรหมเราว่าเป็นผู้สร้างโลก บานี้ถึงวาระ พระกาพรหมนี่ไปเสริงกระโตพระพุทธเจ้าก็นำเห็นทุกมองโลกอยู่ทะเลทรายอยู่แม่น้ำ
ไม่ทราบว่าจะได้ยินกันไหมคะเนี่ย
อยู่ภูเขาพระพุทธเจ้าก็ ฮ้องเสื้อว่าเอ้าท่านพระกาพรหมนั่นมาซ่อนอยู่ในภูเขาหรือท่านพระกาพรหมมาซ่อนอยู่ในแม่น้ำหรือ
เป็นภาษาพุทธไทยซะด้วย
ท่านพระกาพรหมมาซ่อนอยู่ในทุ่งหญ้าหรือพระพุทธเจ้าก็ตามเล่าเห็นทั้งนั้น บ้านนี้เป็นเดี๋ยวพระพุทธเจ้า หายโตบ้างพระพุทธเจ้ามาอยู่หน้าพระเรานี่ เราได้ยินยศเสียงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เห็นโต แสดงว่า ท้าวพระกาพรหมนี่ก็หาพระพุทธเจ้าไม่พบได้ยินแต่พระสุรเสียงเอาไปเอามากับยอม พระกาพรหมทั้งหลายแลมายอมรับในบรมพุทธา นุสาวรีย์ของพระพุทธเจ้าก้มกราบอภิวาทน้อมเสียนอภิวาทพระพุทธเจ้าหมายถึงว่า ตรงนี้นี่พระพุทธเจ้าต้องมาทรมานกิเลสเขาสะก่อนเขาจะยอมรับเหมือนเอาไปเอามาท้าวพระกาพรหมกันแต่มาก้มถวายอภิวาทพระพุทธเจ้ายอมรับ ในความเป็นไปของเพิ่นว่า ในโลกเท่านี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่พระพุทธเจ้าก็ต้องมา สอนธรรมะให้เขา ให้เขาสิ้นกิเลสตรงนั้นไป ตรงนี้ก็ ยอมรับไตรสรณคมคือมี ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันจังพ้นทุกข์ได้ถ้าสันยึดมั่นถือมั่นว่าโลกเที่ยงเที่ยงอยู่ ก็ไม่ได้ไปที่เหนือละ ตอนนั้นแหละเนาะ